อ่า เสร็จพิธีค่ะ ปูผัดผงกะหรี่นะคะ ข้าวผัดปูผัดผงกะหรี่นะ โอเค อืม ชุบ อ๋อ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่องตาต้าโยโย่นะคะ สุจิตราตาต้าโยโย่นะคะ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย คิดถึงจังเลย <laughs> ไปกินอะไรอ่ะ ปูผัดผงกะหรี่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อร่อยมาก นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปกินปูผัดผงกะหรี่นะคะ เราก็ต้องไปเอาปูก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นปูที่อยู่กะตะกะลนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปรับน้องปูมาทานกัน <laughs> เฮ้ยทุกคน สวัสดีค่ะ เฮ้ยตาตาอยู่นี่ ตอนนี้อยู่ไหน อยู่ บิ๊กซีป่าตองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำคอนเทนต์อะไร จะพาไปขายของที่ตลาดกะตะนะคะ แล้วก็เราสั่งปูไว้กับพี่สุนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเอาของ ตอนนี้ก็อยู่นี่นะคะ มาส่งเพื่อนให้นะคะ ทำเล็บอะไรเสร็จแล้วก็เลยปิดร้าน แล้วก็จะพาไป ลองขายของกันดูเนาะ ขายเสื้อผ้ามือสองเนาะ ลองลองลองเนาะ เนาะ ไปดูพี่เขาแล้วก็เดี๋ยวก็ โอเค เดี๋ยวขับรถไปกันนะ โอเค ไปที่กะตะค่ะ ไปเจอกัน โอเคค่ะทุกคน เส้นทางนี้นะคะ อันนี้ที่มาจากจังซีลอนฝั่งนี้ นะคะ แล้วเราก็จะมา ไป เอ่อ วนไปขวามือ วนไปขวามือก็คือไปหน้าหาดป่าตองนะคะ แต่เราจะตรงไปนะคะเพื่อนๆ ตรงไปตรงนู้นก็คือจะเป็น เอ่อ ไปหาดกะตะกะลนนะคะ โอเค นะคะ เห็นไหมคะ ที่รถเลี้ยวไปนั่นก็คือเป็นขวามือนี่ก็คือหาดป่าตอง ตรงไปนะคะ จะเป็นเส้นทาง ไปกะตะกะรนนะคะ โอเค เราไปกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ กะลนเนาะ กะตะเนาะ ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าหาดกะรนแล้วนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะ ตรงที่ไอ้นี่กันแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็น ส่วนนี้จะเป็นหน้าหาดกะรนหมดเลย กะรน นะคะ นี่จะเป็นวงเวียน วงเวียนที่จะไปกะตะนะคะ เราจะไปกะตะกันนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยวงเวียน ถ้ากลับไปนี่ก็คือไป ถ้ากลับไปทางนี้ก็คือไปป่าตองเนาะ โอเค โอเคค่ะ เรามาไปถึงแล้ว ตายแล้วจอดถามคุณตำรวจตลาด ตรงนี้ค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะพี่สุ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปดูในช่องทำช่อง YouTube สวัสดีค่ะ เจอแล้วค่ะพี่สาวคนสวย มานะคะ ตลาดเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปเดินกันนะคะ ถึงแล้วตายแล้วกว่าจะเดินถึง
ค่ะเพื่อนๆก็ได้เจอนะคะพี่สุแล้วนะคะที่ตลาดเนาะก็ได้ไม่ได้ขายช่วยนะคะก็
อืม ได้แล้วทุกคน ปู ตัวเล็กนิดนึงนะงวดนี้
ไปหาวนหากันกว่าจะเจออะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยค่ะได้กลับมาบ้านเลยเพราะว่า
เราจะมาผัด ปูผัดผงกะหรี่กันนะคะโอเค
อีกอย่างหนึ่งฝนรินด้วยแล้วก็ค่ำแล้วเนาะกว่าเราจะกลับมาถึงเนาะ
เครื่องปรุงของเราก็พร้อม หอมใหญ่
โอเคก็จะมีแขกรับเชิญนะคะแขกรับเชิญอีกสองท่านนะคะเพื่อนกันนะคะก็มาทานด้วยก็เลยได้ทำกระทะใหญ่เลยเนาะอย่างที่เห็นนะคะเพื่อนๆเนาะโอเค
ก็มี มาวันนี้ก็จัดอีก
<laughs> เนี่ยค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะปูผัดผงกะหรี่นะคะผัดข้าวลงไปด้วยเลยนะคะเพราะว่าเขาชอบกินกันแบบนี้เนาะ
หม้อหนึ่งแล้วค่ะ ข้าวผัด ปูผงกะหรี่ นะคะ
แบบว่าจริงๆของเรานี่ก็จะเป็นผัดแค่กับข้าวแล้วทานกับข้าวสวยเนาะแต่เขาก็คือคราวนี้เขาขอแบบ
ก็คือใช้ผัดกับข้าวไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาพ่อบ้านเขา อยากกินผัดกับข้าวไปเลยเนาะ
ให้ผัดข้าวลงไปด้วยเลยก็จะได้กินไปเลยอะไรอย่างนี้เนาะ
ก็เป็นข้าวผัดปูผงกะหรี่เนาะดัดแปลงเอานะคะเพื่อนๆ
เนี่ยค่ะ ติดใจติดใจ <laughs> เสน่ห์ปลายจวัก <laughs> ค่ะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้นะคะก็ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามนะคะกดไลค์ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมีอะไรดีๆมาบอกกันก็อ้อ ลืมนะคะถ้าใครตอนนี้ที่ยังอยากมาเที่ยวภูเก็ตนะคะก็ยัง ติดต่อตาต้าเข้ามาได้นะคะก็คือถ้าใครไม่รู้จักว่าจะมาพักยังไงจะอะไรยังไงติดต่อออนไลน์ไม่เป็นอะไรอย่างนี้ก็ติดต่อตาต้ามาได้เลยนะคะก็เบอร์ของตาต้าก็ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด สี่ หนึ่ง สี่ สาม เก้านะคะตาต้าอยู่ภูเก็ตป่าตองนะคะ ถ้าเผื่อใครอยากมาเที่ยวแล้วก็อยากให้นำพาเที่ยวหน่อยอย่างเงี้ยได้นะคะแต่เราต้องนัดกันก่อนนะโอเคนะคะค่อยเจอกันนะคะถ้าใครก็ สนใจมาเที่ยวก็ติดต่อกลับมาได้ค่ะ ฟรีนะคะไม่คิดอะไรเลยไม่คิดค่าเสียอะไรเลยนะคะแต่ว่าการใช้การทานอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเสียเองเนาะโอเคแต่ถ้าให้เราแนะนำอย่างเงี้ยเราบอกได้ฟรีนะคะเพื่อนๆนะก็ฝากช่องนี้อีกช่องนึงด้วยนะคะฝากข้อความใจของเพื่อนๆนะคะช่อง YouTube ทุกคนนะคะที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่